ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของนิทรรศการกลางครุศาสตร์จุฬาเสริมราชมังคลาพัฒนาแผ่นดินนะครับ เราจะมาดูว่าในหลวงเนี่ยท่านทรงทำอะไรให้กับการศึกษาของประเทศไทยบ้างนะครับมาเลยกันเลยครับ อันนี้จะเป็นวิดีทัศน์บอกเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับ ในหลวงของเราเองนะครับ เกี่ยวกับการศึกษา
ความนิรันดร์ จาก
ในส่วนนี้นะคะก็จะมาดูว่าผลผลิตของคณะครุศาสตร์นะครับ มี อะไรให้กับสังคมบ้างนะครับ เริ่มแรกที่ อันนี้นะครับจะเป็นบอกชื่อแล้วก็มีรูปนะครับของแต่ละคนอย่าง ท่านคนนี้นะครับ คือนายผายสร้อยสระกลางนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ชื่อใช่ไหมครับ เราสงสัยว่าท่านผู้นี้คือใครเราสามารถเปิดชม Big Book นะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างของ นิทรรศการได้นะครับ โดย Big Book เนี่ยจะเป็นรายละเอียดของผู้ที่อยู่ในแผ่นป้ายทั้งหมดนะครับ ว่า มีประวัติอย่างไรอย่างอันนี้นะคะเป็นศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยานะคะเป็นผู้ก่อตั้งคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
แต่ไม่รู้ว่าอะไรที่คู่ควรความ
ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น โครงการต่างๆนะคะเป็นโครงการค่ายที่คณะครุศาสตร์ได้จัดขึ้นเพื่อตอบแทนเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นค่ายอยากเป็นครู ซึ่ง จะรับนักเรียนชั้นมัธยมปลายนะครับเข้ามา จัดค่ายขึ้นเพื่อแนะแนวการศึกษาต่อด้านครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะครับ โดยปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโครงการอบรมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ของในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยรับเด็กในพระราชานุเคราะห์ของพระองค์นะครับ เข้ามา แนะแนวการศึกษาต่อให้โอกาสทางการศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยทางคณะครุศาสตร์เนี่ยจะรับผิดชอบแค่ 2 ระดับชั้นก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชมรมครุศิลป์สู่สังคมนะครับ อันนี้จะเป็นของสาขาวิชาศิลปศึกษานะครับ จะเป็นการออกไปช่วยเหลือสังคม ช่วยซ่อมแซมบูรณะ โดยใช้ศิลปะเนี่ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคม เช่น ตกแต่งผนังซ่อมแซมอาคารเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปนะคะเป็นค่ายพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ของคณะครุศาสตร์นะครับ โดยจะเป็นค่ายอาสาออกพัฒนาตามแหล่งชนบท หรือว่าถิ่นทุรกันดารต่างๆ โดยปีหนึ่งนะครับจะมีการทำค่ายอยู่ 3 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นค่ายยาวค่ายสั้นเนี่ยก็ออกไปพัฒนาสังคมได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บูธนี้เป็นบูธของอะไรอะครับ
เป็นบูธของโครงการนะคะที่อยู่ในโครงการของคณะครุศาสตร์พัฒนาการศึกษาเพื่อชุมชนและสังคมค่ะ
ครับ บูธนี้มีกิจกรรมให้ผมเล่นหรือเปล่าครับ
บูธนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโครงการที่คณะเราทำนะคะซึ่งเป็นคณะที่เป็นโครงการที่เราเนี่ยจัดทำเพื่อสังคมนะคะรวมถึงตรงนี้มีการตอบคำถามเล่นเกมชิงรางวัลด้วยค่ะซึ่งก็จะมีคำถามอยู่2แบบก็คือคำถามเกี่ยวกับอาเซียนแล้วก็คำถามที่เป็นเชิงวิจัยวัดผลเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะน้องจะเล่นไหมคะ
เล่นนะครับ
ลองเล่นค่ะเลือกเลยค่ะ หนึ่งคำถามค่ะเลือกเลยค่ะแล้วพี่จะมีรางวัลแจกให้ค่ะ
เอาสถิติแล้วกันนะ
โอเค โอเคค่ะคุณพี่ถือเองค่ะได้คำถามว่าอะไรคะ model fit หมายความว่าอย่างไร ได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคำถามคุณพี่เลือกให้ อ่ะบิดาแห่งการวิจัยของไทยคือใครคะง่ายเวอร์
รัชกาลที่ 9 ครับ
รัชกาลที่9เนี่ยค่ะเห็นไหมคะคำถามง่ายๆแค่นี้เราก็ได้รางวัลไปเลยเลือกรางวัลเลยค่ะเจ้าหนังสือสมุดดินสอปากกา โอเคค่ะเห็นไหมคะง่ายๆแค่นี้เองค่ะก็ได้รับรางวัลไปแล้วค่ะสำหรับบูธเรา
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
นั่นเลยครับ
ครั้งนี้ที่ถูกใจฉัน จะจบไหม เธอหาก
สวัสดีครับ อันนี้เป็นนิทรรศการของอะไรครับ
อันนี้เป็นนิทรรศการของโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมครับ
เป็นนิทรรศการที่ความเกี่ยวข้องอะไรไงบ้าง
ก็คือบอกเนี่ยครับเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมอะครับ และตรงนี้ที่พี่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นผลงานของน้องๆเด็ก พิเศษนะครับ นี่ครับเขาทำเอง อันนี้คนนี้เขาชื่อน้อง มโนครับ เขาเป็นเด็กออทิสติกนี่ครับ แต่เขาสามารถผลิตได้แบบนี้ครับ แต่เขาสามารถผลิตได้แบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาชมจุดต่อไปครับ อันนี้นะครับนี่เป็นโปรแกรมที่ทางเรียนเราเหนือชั้นมากครับ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนของโรงเรียนเขามาพูดกล่าวหน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็น ตัวโชว์ว่าโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างฮะ ก็คือจะเป็น สามมิติฮะ จะเป็น Visualizer ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนโชว์ อันนี้คือตึก1ตรงนี้คือตึก7นะฮะ ก็เราก็กดเดินทัวร์กันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือเราก็จะมาทางวนรอบๆโรงเรียนไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับบุคคลที่จะมาเยี่ยมชมโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาดูโรงเรียนเราก่อนว่ามีอะไรบ้าง จะได้ไม่หลงทางในโรงเรียนนะครับ นี่เป็นประโยชน์ของมันอย่างเช่น ช่วงที่นักเรียนมีการสอบ GAT PAT หรือว่า O-NET อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถมาดูได้ว่าตึกที่ตัวเองสอบเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นข้อดีของตัวนี้ จริงๆเลย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ในการแนะนำเพื่อนที่จะมาสอบที่โรงเรียนของผมเหมือนกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Visualizer ของโรงเรียนครับ